ที่ประชุมของภาคเอกชนนะครับ ที่เป็นกกรก็คือกลุ่มองค์กรภาคเอกชนที่ได้หารือกันนะครับ เราก็ได้นำเสนอในการที่จะขอให้รัฐบาลนะครับ ได้ดูแลช่วยเหลือผู้ผู้ประกอบการ โดยเฉพาะเกี่ยวที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว และก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับเพราะถือว่าธุรกิจที่เกี่ยวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยครับ
ครับ
น่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ เพราะว่ากลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่อันดามันส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มที่รับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เมื่อชาวต่างชาติไม่เข้ามาเนี่ยครับก็ก็แน่นอนนะครับ ว่ากลุ่มอื่นก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องถือว่ากลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆที่ร้องขอให้ทางรัฐบาลช่วยเหลือก็คือเรื่องของการพักดอกเบี้ย
ครับ
พักเงินต้นนะครับ แล้วก็อาจจะขอให้ทางรัฐบาลพิจารณาตั้งกองทุน นะครับ ที่จะกองทุนทางการเงินนะครับ
ครับ
ที่จะมาช่วยดูแลสถานการณ์ทางการเงินของกลุ่มผู้ประกอบการนะครับ เราเชื่อว่าถ้าทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือในระยะสักสามปีหรือห้าปีนะครับ จนกว่าสถานการณ์เข้าสู่ปกตินะครับ เครื่องยนต์การขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ภาคการท่องเที่ยวก็จะกลับมาได้ฟื้นฟูได้ดีเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าปล่อยให้ธุรกิจกลุ่มนี้เสียหายลงไปนะครับ
ครับ
ก็ก็ยากที่จะฟื้นตัวนะครับ
ครับคือ